สวัสดีครับ ตามที่ได้โพสต์ไว้ใน Facebook ว่าเดี๋ยวโดงจะอัพแรมนะครับ Macbook Pro อ่า สองพันสิบสอง ครับ ก็วันนี้ก็เลยมาลองเล่นสนุกสนุกดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีกันแล้วกันนะฮะ เตรียมของพร้อมแล้วตอนนี้มีอุปกรณ์ก็มี MacBook นะครับ มีแรมแปดกิกสองเส้น ก็เป็นของ Kingston นะครับ เค บี อาร์ หนึ่งหก เอส สิบเอ็ดทับแปด ตอนแรกผมสั่งสั่งของครูครูครูเชียลหรือครูเชิลอะไรสักอย่างผมจำชื่ออ่านไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเนาะ อันนี้สินค้ามัน out of stock ครับ เขาเลยส่ง Kingston มาให้แทนนะฮะ ก็ถือว่า โชคดีไปได้ของแพงขึ้น ใช้ได้ไหมก็ไม่รู้นะ แต่ว่า Crucial มันมัน support Mac เนาะ แต่ไอตัว Kingston เนี่ยก็ไม่รู้มันจะ support ไหม เดี๋ยวก็ลองดูอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ภาวนานะ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าซวยซวยไปเลยกันแล้วกัน ไม่เป็นไรช่างมัน สนุกกันแล้วกันนะฮะ สิ่งที่ผมมีสิ่งหนึ่งคือไขควงนะฮะ ไขควงหัวน้อยๆเนี่ยฮะ ก็ ไป ไปซื้อที่ร้านอมรสามสิบบาท ไม่รู้ใครซื้อได้ถูกกว่าผมหรือเปล่านะ แต่ว่าผมซื้อมาสามสิบบาทนะ ก็เอาว่าเอาว่ามันกันแล้วกัน เอาว่า เริ่มกันเลยกันแล้วกันนะฮะ เริ่มกันก็ผมหาที่วางแม็ก เป็นอะไรที่นุ่มๆนิดนึงนะครับ คือน็อตเนี่ยมันจะมันจะยาวไม่เท่ากัน ต้องเก็บให้ดี บางทีมันอาจจะแบบยาว กว่าในบางตัวนะ ผมว่าตัวนี้มัน มันรกมือถอดออกดีกว่าเนาะ โอเค ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เริ่มเลยนะฮะ ตามที่ใน ในเว็บเขาบอกไว้ก็คือ ผมนั้นสามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้เลยนะฮะ เห็นไหมนี่ตัวนี้ยาวกว่า ตัวนี้ที่ยาวกว่าด้านบนนะฮะ ผมก็เลยจะวางเรียงไว้แบบนี้ วางเรียงกันไว้จะได้ไม่พลาด ขันเอาทีละตัวเลยนะฮะ น้ำหนักการขันง่ายกว่าที่คิดนะฮะ ผมนึกว่ามันจะหนักกว่านี้จะแน่นกว่านี้ คือ ผมคิดว่าโรงงานประกอบน่าจะ ขันไว้ให้แน่นพอประมาณไม่มากจนเกินไป นะ ไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกตอนซื้อไขควงก็เสียวเหมือนกันว่ามันจะไม่เข้านะครับ มันก็ใช้กันไม่ได้ แต่พอเอามาใช้กันดูโอเค มันก็พอไปได้นะ ไม่ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ สำหรับหลายคนที่ไม่ไม่เคยอัพ Mac นะก็ ถือว่า มันก็อาจจะมีอะไรที่น่ากลัวนิดๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเชื่อเหอะพอมันถ้ามันเสียขึ้นมาจริงๆก็เข้าร้าน มีคนซ่อมให้เราได้อยู่แล้วนะฮะ อย่าไปกลัวนะฮะ หลายท่านบอกว่าเฮ้ยอัพไปสเปคเท่าเดิม มันจะไม่ต่างกันยังไงผมก็บอกโอ้ยคือคือคือประเด็นนะระหว่างที่ขานผมจะเล่าให้ฟัง soft soft synthesizer ครับ soft synthesizer ของโปรแกรม Logic ที่ผมใช้เป็นโปรแกรมทำดนตรี มันใช้แรมเยอะมาก คือตัวเดียวอ่ะเฉพาะเปียโนอย่างเดียวมันก็ซัดไปแล้วสองกิก ซึ่งแรมผมมันมีสี่กิก โอ เอส มันก็เอาไปแล้วสองกิก เหลืออีกสองกิกเพราะฉะนั้นพอผมเปิดเสียงเปียโนขึ้นมาสมมติผมเปิดเสียงเปียโนขึ้นมา แรมก็หมดทันทีเลยผมไม่สามารถเปิดเสียงกลองได้ โอ้ ปัญหาชีวิตก็เกิดฮะคือ ทำงานยากแล้วก็ กระตุก System Overload บ่อยนะฮะ ระหว่างขันไปผมก็เมาส์ไปเลยนะเออถือว่าเรานั่งคุยกันนะโอ้ขอบคุณที่มาดูนะ ผมก็อ่าเพิ่งเคยเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ แงะ Mac ตัวเอง โน้ตบุ๊กก็ไม่เคยแงะเคยแงะกับ พี ซี ก็มั่วตัวไปนะฮะอ่ะโอเค มาถึงตรงนี้นะครับได้เวลาที่เราจะแกะมันออกมาชแวงนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะถ้ามันมีอะไรหลุดออกมา ช่างมันตื่นเต้นดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมือมือมือสั่นมือสั่นมือสั่นเลย ดูนะดูนะ อ๋อ นี่คือแม็กของผมนะฮะ ข้างในนี่แรมที่เราจะเปลี่ยนกัน มีฝุ่น นิดหน่อยก็โอเค ครับโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ของแรมนะฮะนี่นี่นี่มีตัวที่เอาไว้การกระแทกของ แบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่มันเจ๊งก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร เราทำได้ทุกอย่างครับมั่วๆไปเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็จะสำเร็จเอง นี่คือโปรเจกต์แรกของผมคือโปรเจกต์เปลี่ยนแรมนะครับโปรเจกต์ที่สองคือโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ ก็ มันต้องใช้ไขควง Torx Torx น่าจะเป็นด้านในนะที่จะต้องเอา Torx ขันออก ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับว่าทำยังไง แต่ว่าตอนนี้คือยังยังไม่ได้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรอกรอรอสักแป๊บหนึ่งกันแล้วกัน โอเค ถอดก่อนดีกว่านะ จะได้รู้ว่าใช้ได้เเขาบอกว่าให้ผม ทำอะไรอะให้มันไม่มีไฟฟ้าสถิตอะ ก็แตะมั่วๆไปโอเค มันจะดูดเราไหมเนี่ย ไม่มั้งเนาะ ถ้าดูดก็ถือเป็นวิดีโอสั่งลานะ <laughs> เราเล่นนะฮะ โอเค แค่บีบออกไปด้านข้าง แรมมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเบาๆ ง่ายมาก นะครับ นี่คือแรมสองจิกตัวเดิมนะฮะ ตัวเก่า ตัวแรกนะ เก็บไว้ โอเค อันนี้อีกเส้นหนึ่ง บีบมาเบาๆ ฟึบ นะฮะ ออกละ นิดนึง อ่า โอเค เฮ้ย ง่ายกว่าที่คิดนะฮะ โอเค นี่คือตัวเก่า นี่คือตัวใหม่ เท่ากันไหม <laughs> คือแอบหลอนฮะ ไม่รู้มันจะใช้ใช้กันได้หรือเปล่า สั่งของอ่ะ สั่งของทางเน็ต มันได้ราคาถูก แต่ว่าประเด็นคือ ถ้าเราจะทำเองอะฮะ มันก็จะมีปัญหาว่า เฮ้ย แม่ง กูไม่เคยลองอ่ะ มันจะเดี้ยงปะวะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรฮะ อ่า แกะแล้วนะ แรมแปดกิกะไบต์ เส้นที่หนึ่ง ครับ ด้านที่เขาใส่คือ ดูนะ ความยาวด้านมันเป็นอย่างนี้ ดูดีๆ ดูดูให้ดีตรงเขี้ยวมันนะครับ คงไม่ยากมากครับสำหรับการใส่เขี้ยวเข้าไป ผมแกะมาแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวแกะอีกตัว โอ้ย ผมนี่มือสั่นเลยอะ่ะ ไม่เคยทำอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นขนาดนี้มานานนะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีตอนที่เราเปิดเครื่องว่ามันจะบูตติดไหม <laughs> โอเค สองเส้นพร้อม วอยพร้อม การันตีเรียบร้อย คิงตัน แปด กิกะไบต์ อ่า ดี ดี อาร์ ทรี อ่า สิบหก พันหก บัสพันหกนะครับ เฮ้ย โอเค ต่อไปผมจะใส่เข้าไปแล้วนะ โอ้ย มือสั่นเลยอะ ตื่นเต้นมาก โอเค ปึ๊บ อ่า เสียงได้ยินเสียงใช่ไหมครับ ดังแก๊บ ไม่ใช่หักนะฮะ มันเข้าล็อก <laughs> ง่ายกว่าที่คิดมาก เออ โอเค เส้นที่สอง ยินเสียงดังแก๊บใช่ไหมครับ อ่า โอเค เรียบร้อย สองเส้นเรียบร้อยนะครับ ผมดันเพื่อความปลอดภัย เพื่อความชัวร์อีกทีนึง ไม่รู้ว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะ เดี๋ยวดันอีกนิดนึงกันแล้วกันฮะ โอเค อ่า ในเมื่อทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมก็ จะประกอบเครื่องเข้าไปคืนนะครับ ด้านไหนเป็นด้านไหนเนี่ย <laughs> อ่า ช่าง ช่างโด่งมัวตัวมานะฮะ โอเค ด้านนี้ ด้านนี้ พี่น้องอย่าขำนะ ถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะฮะ ใครที่แบบว่าอยากจะ อ่า อัพ Mac กันเอออยากจะอัปเกรด Mac ทำให้มันแบบ ใช้งานได้ไปอีกสักพักนึงอ่ะเราซื้อมาก็แพงเนาะซื้อมาตั้งแบบ สามหมื่นกับสี่หมื่นอ่ะ ใช้มันอีกสักหน่อยนึงให้มันเริ่มแบบความเร็วเพิ่มอีกสักหน่อยนึงก็มาคุยกันได้ ผมจัดการให้ ไม่คิดค่าแรงหรอก ช่วยกัน อยากจะให้เครื่องคนในโคราชแรงแรง โอเคผมจะใส่ไว้แค่นี้ก่อน เผื่อมีปัญหานะถ้ามีปัญหาจะได้กลับมาจะได้ไม่ต้องมาแก้เยอะๆนะฮะ โอเค เอาละ ต่อไป ผมจะเริ่มเปิด เห็นตัวผมไหม สะท้อนมาในเงานะ โอเค เท่าที่ดูตอนนี้นะครับสภาพการก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะการแกะก็ง่ายดีทำได้คุณทำได้นะผมก็ทำได้ใครก็ทำได้ถ้าเกิดว่ามีไขควงอันเล็กๆแล้วก็ แอบใจสู้นิดนึงคือไม่กลัวนะครับกล้าๆหน่อย จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เนาะ พวกเทคนิควิธีการทำ อัปเกรดต่างๆพวกนี้ <coughs> เราไปเปิดในขอโทษครับเราไปเปิดใน YouTube มีหมดทั้งหมดเลยนะผมก็ใช้ประจำนะเวลาที่อยากทำอะไรอย่างพวกโปรแกรมต่างๆก็เปิดดูใน YouTube เฮ้ยโปรแกรมนี้ทำยังไงอันนี้ทำยังไง search หาฮะ เราเดี๋ยวนี้คือยุคนี้ ทุกอย่างมันเปิดเนาะมันมี YouTube มันมี เว็บไซต์มันมีกูรูต่างๆที่ชำนาญในเรื่องต่างๆ เข้ามาให้คำแนะนำในการทำสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ เราก็เลยได้ความรู้มากมายจากเขามา ก็ <coughs> ทั้งหมดผมก็ใช้จาก ใน YouTube ในเว็บไซต์นั่นแหละครับ ก็ช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้นมากๆเลยทีเดียว โอเค ลุ้นนะตอนนี้มือสั่นเลยทีเดียวใจเต้นรัว มาแล้วโอเค อ่าโอเคเดี๋ยวใส่รหัสซะหน่อย เอาละครับทาดา หน้าเดสก์ท็อปโผล่ขึ้นมาเป็นปกตินะครับ คือเปลี่ยนแรมเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เครื่องเร็วขึ้นนะ คือมันเร็วก็เร็วขึ้นนิดหน่อยแหละ แต่ว่าอ่า มันสามารถ support งานผมได้มากขึ้น ดูนะฮะแรมตอนนี้มันเหลืออยู่ห้าเราจะไปเปิดดูซิว่ามันเหลือเท่าไหร่ ไปดูที่ about this Mac นะครับ อ๋อ เฮ้ย memory เจอแค่แปด แม่เจ้า งานเข้า <laughs> สงสัยมันไม่แน่นอันหนึ่ง โอเค กลับไปทำใหม่กันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ คอยดูคอยดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วนะฮะ หลังจากที่วิวไปหนึ่งรอบ คือผมชอบมากเลยนะ คือแบบเวลาทำอะไรแล้วมันแป๊กอะ <laughs> แล้วคราวนี้วันนี้แป๊กออกสื่อด้วย แป๊กโชว์ชาวบ้านเขาเลย ก็ฮาดี ไม่เป็นไร เอ่อ ถือว่าได้วิวก็ได้เสียวนะฮะ ก็ก็หนุกๆดี เมื่อกี้เนี่ยประเด็นคือ เวลาที่เราดันลงไปข้างล่างอะ ตัวล่างนะฮะ พอดันเข้าไปเนี่ยมันจะดันง่าย มันจะดังแกลก ดังแกลกลงไปเลยนะ แต่พอตัวบนเนี่ยมันจะดันยากหน่อย เป็นทริคนะฮะ คือเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ดันเข้าไปก่อน ดัน ดันตัว ตัวเขี้ยวพวกเนี้ย เข้าไปข้างใน ไอตัวสล็อตมันให้ ให้สุดก่อน ให้มันกึกกึก มันจะมีกึกกึกนิดนึง แล้วค่อยดันลงไปข้างล่างเพื่อให้ตัวล็อกมันขาล็อกมันเข้าอย่างนี้นะครับ พอขาล็อกมันเข้าแล้วคราวนี้ใช้ได้ คราวนี้ใช้ได้แน่นอน ผมไม่มีพลาดฮะ อ่า โอเค เรามาดูกันนะฮะว่าแรมเหลือเท่าไหร่ อ่า มีลุ้นเล็กนิดนึงนะฮะ อ่า โอเค ผมซื้อมา สิบหกกิกะไบต์นะครับ ระบบทำงานทั้งทั้ง uTorrent ทั้งโปรแกรม อ่า system ของผมเนี่ย มันกินไปประมาณ สามกิกนะครับ สามกิกนิดๆ คิดดูนะ เมื่อก่อนตอนนี้ผมมีแรมแค่ สี่กิกผมจะทำอะไรได้ เนี่ยแค่เปิดเครื่องเฉยๆมันก็เหลือแค่นี้แล้วนะฮะ โอเค คราวนี้ปิด uTorrent อ่า โล่งๆนะ เรามาดูตัวนี้กัน about this Mac นะครับ สิบหกกิกะไบต์ หนึ่งพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ดี ดี อาร์ ทรี นะฮะ more info เรามาดู info อ่ารายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึง นี่ memory นะฮะ แปดกิกะไบต์ สอง เส้นครับ ใช้เต็มแล้ว โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ ผม ผมจะบอกเลยว่าทำอ่ะไม่ยากนะ แต่ว่าอาจจะต้องมีอุปกรณ์หน่อยๆ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์นะ ใครใครคิดว่าแบบว่า เฮ้ย มันจะแป๊กหรือเปล่า มันจะพลาดไหม ก็มาหากันนะครับ มาหาผมได้เลย เดี๋ยวผมจะแนะนำ หรือไม่ให้ผมทำให้ก็ได้ เดี๋ยวสั่งของสั่งอะไรให้เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมี Mac ที่เร็วขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนมีเครื่องทำงานอย่างสนุกสนาน เพราะว่า Mac มัน work ผมลองมาสักพักหนึ่งแล้ว มันใช้ได้จริงๆครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่นั่งชมวิดีโอการอัพแรมของผมนะครับ ครูโด่ง BSTARS นะฮะ สนใจทำโปรแกรมดนตรี สนใจเรียนร้องเพลงเรียนดนตรี สนใจแต่งเพลง สนใจ เกี่ยวกับเรื่องการอัพ Mac ซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็แวะเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรมาหาก็ได้ หรือจะคุยกันใน Facebook ของผมก็ได้นะฮะพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนเต็มที่นะครับทำด้วยใจครับอยากให้ทุกคนมีผลงานที่ยอดเยี่ยม แล้วก็อยากจะให้ประเทศไทยของเรามีผลงานระดับโลก ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้านะครับ อัปเกรด เอส เอส ดี นะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ให้ความเร็วแบบสุดโต่งสุดโลกไปเลย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ แย่สำเร็จ